ลายแบบนี้นะครับ สีทองดำแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็คืองูปล้องทองนะครับ เป็นงูพิษอ่อนนะครับ ไม่อันตรายต่อมนุษย์นะครับ เป็นงูที่กินงูด้วยกันเองนะครับ เป็นอาหารด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้คืองูปล้องทองนะครับ เป็นงูมีพิษอ่อนนะครับ ไม่อันตรายต่อมนุษย์นะครับ แล้วก็กินงูเป็นอาหารนั่นเองนะครับ ชอบออกล่าเหยื่อนะครับ ตอนมืดๆนะครับ ค่ำๆนะครับ ตอนนี้นะครับเขาเลื้อยมาหาเหยื่อได้แล้วนะครับ นี่ครับ ตอนนี้เขากำลังกัดงูลายสอนะครับ นี่ครับ เป็นอาหารนั่นเองนะครับ งูปล้องทองกำลังกัดงูลายสอนะครับ งูปล้องทองก็เป็นงูที่กินงูด้วยกันเองเป็นอาหารนะครับ เป็นงูมีพิษอ่อนนะครับ ไม่อันตรายต่อมนุษย์นั่นเองนะครับ นี่ครับตัวนี้กำลังจะกินงูลายสอเป็นอาหารนั่นเองนะครับ